โอ้คันเอาก็บ่แม่นน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมันเป็นนาหน่อไม้เนาะ นี่จ้าก่อหนึ่ง นี่ก่อที่สองนอเพิ่นก็หลายจ้า อันนี้คืออยู่หน้าโอ้คันเอาก็บ่แม่นน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมันเป็นนาหน่อไม้เนาะ นี่จ้าก่อหนึ่ง นี่ก่อที่สองนอเพิ่นก็หลายจ้า อันนี้คืออยู่หน้าคลิปนะคะคลิปนี้ขอตัวลงแค่นี้กันเลยค่ะเจียวหน่อไม้เข้าบ้านก่อนจ้าเอาแต่ว่ากินกันค่ะพี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่นอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้ามึงดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหนอหวกจ้าหนอ หนออ่อนๆจ้ากะสิเอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้คลิปแต่ว่ากินกันค่ะพี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่หนอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้ามึงดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหนอหวกจ้ากอที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หกไปสุดพุ่นจ้า นี่คือหน่อไม้อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ อืมอัปเดตให้เพื่อนๆเพื่อทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดนอมันมากๆที่เข้าเจ้าอัดถุงอัดปิดไปขายนั่นแหละจ้า อ่าอยู่หน้านี่สิมีประมาณสิบกอค่ะ สิบกอกะโหแต่ว่ากินกันค่ะพี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่นอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้ามึงดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหนอหวกจ้าคลิปนะคะคลิปนี้ขอตัวลงแค่นี้กันเลยค่ะเจียวหน่อไม้เข้าบ้านก่อนจ้าเอาตั้งค่ะ ว่าบ่ได้ไปหาไก่ดอกจ้าหาแต่อยู่เถียงนี่ก็พอแล้ว นี่ก็อยู่เถียงหน้าจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ เออเถียงอย่างสวยเหมือนคฤหาสน์ร้อยล้านจ้ะ อันนั้นที่หน่อไม้เอาเอาออกมาสอง สองก่อฟังนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายอยู่ค่ะอ่านอมนออ่อนๆจ้ากะสิเอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้คลิปแค่สองกอก็เหลือแหล่แล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้สั่นแล้วค่ะพี่น้องจ้า หน่อไม้อยู่เถียงหน้าจ้าลูกเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดหนอมันมากๆที่เข้าเจ้าอัดถุงอัดปิดไปขายนั่นแหละจ้า อ่าอยู่หน้านี่สิมีประมาณสิบกอค่ะ สิบกอกะโหอ่านอมนออ่อนๆจ้ากะสิ เอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้คลิปอันคฤหาสน์ร้อยล้านจ้ะ อันนั้นที่หน่อไม้เอาเอาออกมาสอง สองกอฟังนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายอยู่ค่ะอันนี้ก็จะได้หลายถุงอยู่ ไปเผาเนาะก็สิเอาไปใส่ถุงไว้ถ้าซุปตอนเกี่ยวเข่าอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะคันว่าเอาตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนบ้านนั่นล่ะจ้ามาซอยกินเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะนี่นี่นอเพิ่นเนาะนอหวกเนาะ นอเพิ่นเขียวๆก่อนนี่เขียวๆจ้า เนี่ยกำลังขึ้นหลายขนาดจ้าขอบคุณที่รับชมโอ้คันเอาก็บ่แม่นน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมันเป็นนาหน่อไม้เนาะ นี่จ้าก่อหนึ่ง นี่ก่อที่สองหน่อเพิ่นก็หลายจ้า อันนี้คืออยู่หน้าเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะโอ้คันเอาก็บ่แม่นน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมันเป็นนาหน่อไม้เนาะ นี่จ้าก่อหนึ่ง นี่ก่อที่สองหน่อเพิ่นก็หลายจ้า อันนี้คือ อยู่หน้าเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะนี่นี่หน่อเพิ่นเนาะหน่อหวกเนาะ หน่อเพิ่นเขียวๆก่อนี่เขียวๆจ้า เนี่ยกำลังขึ้นหลายขนาดจ้าขอบคุณที่รับชมอันนี้ก็จะได้หลายถุงอยู่ ไปเผาเนาะก็สิเอาไปใส่ถุงไว้ถ้าซุปตอนเกี่ยวข้าวอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะคันว่าเอาตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนบ้านนั่นล่ะจ้ามาซอยกินวันนี่ล่ะค่ะเห็นบ่ หน่อเพิ่นกำลัง หลายจ้าอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หวกจ้าพี่น้องจ้าภาษาอีสานเนาะ หน่อหวกที่เพิ่นขายแค่สองกอก็เหลือแหล่แล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ แค่สองกอก็เหลือแหล่แล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ นมหน่ออ่อนๆจ้าก็สิเอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้คิดอ่อย่างเดียวเด้อค่ะบ่ได้แม่นหน้าผู้อื่นบ่แม่นโคกจ้ะอันนี้ก็ค่ะ ว่าบ่ได้ไปหาไก่ดอกจ้าหาแต่อยู่เถียงนี่ก็พอแล้ว นี่ก็อยู่เถียงหน้าจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ เออเถียงอย่างสวยเหมือนกอที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หกไปสุดพุ่นจ้า นี่คือหน่อไม้อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ อืมอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งคลิปนะคะคลิปนี้ขอตัวลงแค่นี้กันเลยค่ะเดี๋ยวหน่อไม้เข้าบ้านก่อนจ้าเอากอที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หกไปสุดพุ่นจ้า นี่คือหน่อไม้อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ อืมอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งคฤหาสน์ร้อยล้านจ้ะ อันนั้นที่หน่อไม้เอาเอาออกมาสอง สองก่อฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้สั่นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้อยู่เถียงหน้าจะรู้นี่ค่ะนี่นี่หน่อเพิ่นเนาะหน่อหวกเนาะ หน่อเพิ่นเขียวๆก่อนนี่เขียวๆจ้ะ เนี่ยกำลังขึ้นหลายขนาดจ้ะขอบคุณที่รับชมอันคฤหาสน์ร้อยล้านจ้ะ อันนั้นที่หน่อไม้เอาเอาออกมาสอง สองก่อฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายอยู่ค่ะโอ้คันเอาก็บ่แม่นน้อยจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมันเป็นนาหน่อไม้เนาะ นี่จ้าก่อหนึ่ง นี่ก่อที่สองหน่อเพิ่นก็หลายจ้า อันนี้คืออยู่หน้าเขียวนี่เนาะค่ะ เขียวแน่นเขียวนอใหญ่เพราะอ่า ก่อบักใหญ่จ้าเจ้าของบ่อยู่มันก็เลยเฮ็ดก่อใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะนะขอบคุณที่รับชมนะคะเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดนอมันมากๆที่เขาเจ้าอัดถุงอัดปิดไปขายนั่นแหละจ้า อ่าอยู่หน้านี่สิมีประมาณสิบก่อค่ะ สิบก่อกะโหนอมนออ่อนๆจ้าก็สิเอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้เขียวๆนี่เนาะค่ะเขียวแน่นเขียวนอใหญ่เพราะอ่า กอบักใหญ่จ้าเจ้าของบ่อยู่มันก็เลยเฮ็ดกอใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะนะขอบคุณที่รับชมนะคะ แต่ว่ากินกันค่ะ พี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่นอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้ามึงดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหนอหวกจ้าเขียวนี่เนาะค่ะเขียวแน่นเขียวนอใหญ่เพราะอ่า กอบักใหญ่จ้าเจ้าของบ่อยู่มันก็เลยเฮ็ดก่อใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะนะขอบคุณที่รับชมนะคะอ่านอมนออ่อนๆจ้ากะสิเอาไป ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเคียนใส่ถุงไว้นะคะนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้า อันนี้คือกอนี่ค่ะกอมันหน่อไม้เก็บทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดนอมันมากๆที่เขาเจ้าอัดถุงอัดปิดไปขายนั่นแหละจ้า อ่าอยู่หน้านี่สิมีประมาณสิบก่อค่ะ สิบก่อกะวันนี่แหละค่ะเห็นบ่ นอเพิ่นกำลัง หลายจ้าอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หวกจ้าพี่น้องจ้าภาษาอีสานเนาะ หน่อหวกที่เพิ่นขายเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าแบ่งปันเนาะ แบ่งปันอ่าแบ่งปันกันกินเนาะจ้าเนาะก่อที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หกไปสุดพุ่นจ้า นี่คือหน่อไม้อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ อืมอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้สั่นแล้วค่ะพี่น้องจ้า หน่อไม้อยู่เถียงหน้าจ้าลูกนี่ค่ะนี่นี่นอเพิ่นเนาะนอหวกเนาะ นอเพิ่นเขียวๆก่อนนี่เขียวๆจ้า เนี่ยกำลังขึ้นหลายขนาดจ้าขอบคุณที่รับชมอันนี้ก็จะได้หลายถุงอยู่สิไปเผาเนาะก็สิเอาไปใส่ถุงไว้ถ้าซุปตอนเกี่ยวเข่าอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะคันว่าเอาตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนบ้านนั่นล่ะจ้ามาซอยคลิปนะคะคลิปนี้ขอตัวลงแค่นี้กันเลยค่ะเจียวหน่อไม้เข้าบ้านก่อนจ้าเอาตึงค่ะ ว่าบ่ได้ไปหาไก่ดอกจ้าหาแต่อยู่เถียงนี่ก็พอแล้ว นี่ก็อยู่เถียงหน้าจารุวันเนาะค่ะเนาะ เออเถียงย่างสวยมาย่างเดียวเด้อค่ะบ่ได้แม่นหน้าผู้อื่นว่าแม่นโคกจ้ะอันนี้แต่ว่ากินกันค่ะพี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่นอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้าเบิ่งดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหน่อหวกจ้าอันคฤหาสน์ร้อยล้านจ้า อันนั้นที่หน่อไม้เอาเอาออกมาสอง สองก่อฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายอยู่ค่ะวันนี้ล่ะค่ะเห็นบ่ หน่อเพิ่นกำลัง หลายจ้าอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หวกจ้าพี่น้องจ้าภาษาอีสานเนาะ หน่อหวกที่เพิ่นขายทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดหน่อมันมากๆที่เขาเจ้าอัดถุงอัดปิดไปขายนั่นแหละจ้า อ่าอยู่หน้านี่สิมีประมาณสิบก่อค่ะ สิบก่อกะโหแต่ว่ากินกันค่ะพี่น้องค่ะมึงดูค่ะมีแต่หนอสวยๆงามๆอวบๆคือผู้อัน อันเว้าอยู่นี่แหละจ้ามึงดูค่ะหน่อไม้ได้นี่อันนี้คือหนอหวกจ้านี่ค่ะนี่นี่หนอเพิ่นเนาะหนอหวกเนาะ หนอเพิ่นเขียวๆก่อนนี่เขียวๆจ้า เนี่ยกำลังขึ้นหลายขนาดจ้าขอบคุณที่รับชมอันนี้ก็จะได้หลายถุงอยู่ ไปเผาเนาะกะสิเอาไปใส่ถุงไว้ถ้าซุปตอนเกี่ยวข้าวอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะคันว่า